มันนะคะ ให้สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของมันเนาะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าการเคลื่อนที่ของตะกร้อแบบนี้มันเป็นผลมาจากสิ่งใด
แรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วง อ่ะ เดี๋ยวครูนุกจะให้นักเรียนสแกนเนาะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ เราจะมาดูซิว่าทั้งห้องเนี่ย สามสิบสี่คนวันนี้นะคะ ตอบได้ว่าอย่างไรเนาะ ลองสแกนเลย หรือใครสแกนไม่ติดลองเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท เมนที ดอท คอม นะคะ แล้วก็จะเจอกับคำถาม มีใครสแกนติดแล้วบ้าง ดูซิคำถามเขาขึ้นคำถามว่าอะไรลูก มีตอบแรงโน้มถ่วงเยอะมากนะคะ แรงโน้มถ่วงและแรงดึงดูดแล้วมันต่างกันยังไง มีใครตอบได้ไหมคะ มาหาคำตอบกันเนาะว่าตกลงแล้วเนี่ย การการเคลื่อนที่ในลักษณะแบบนั้นเป็นผลมาจากสิ่งใดนะคะ วันนี้ที่เราจะทำก็คือนะคะ มันจะเป็นการจำการจำลองการทดลองเนาะ ให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์นะคะ
ตอนที่หนูเลื่อนเนี่ยหนูเห็นไหมอะไรมันเปลี่ยนไป ตัวตัวเลข ตัวเลขข้างบนเดาได้ไหมตัวเลขข้างบนนี่คือค่าอะไรเอ่ย มวล ค่ามวลเหรอดูหน่วยดีๆดูหน่วย ค่าแรงรู้ได้ไง
แรงดึงดูด
แรงอะไรนะลูก เป็นนิวตันเออไม่ใช่แรงดึงดูดอะไรนะคะ
แรงดึงดูด ระหว่างมวลครับ
แรงดึงดูดระหว่างมวลมาแล้วนะคะแรงดึงดูดระหว่างมวล
นี่นี่คือใบงานออนไลน์เนาะ ในลิงก์คุณนุกก็ใส่ให้แล้ว เดี๋ยวคุณนุกใส่ให้อีกรอบหนึ่งนะลูก เมื่อกี้คุณนุกให้นักเรียนออกจากกลุ่มใช่ไหมคะ ลิงก์แต่ละแต่ละคนจะได้ลิงก์แตกต่างกันนะลูกนะ แบ่งตามกลุ่มนะลูกเนาะ อ่า อยู่ไหนเอ่ย คุณนุกเอาไปใส่ไว้ในช่องแชทนะ ลองเข้าไปดูแล้วก็ดูตามเลยนะคะ ทุกคนรู้แล้วเนาะว่าใครอยู่กลุ่มไหนนะลูก
ก็จะมีกลุ่มละประมาณหกคนนะคะช่วยกันออกแบบการทดลองดูซิว่า การทดลองเนี้ยเราสามารถออกแบบการทดลองแล้วเพื่อหาค่าใดมาได้บ้างเนาะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องใดได้บ้างนะคะใส่ชื่อการทดลองเลยใส่จุดประสงค์เลยดูซิว่านักเรียนจะศึกษาเรื่องอะไรนะคะซึ่งการทดลองของเราเนี่ยนักเรียนเห็นไหมว่า ศึกษาได้หลายอย่างเลยศึกษาได้หลายตัวแปรเลยถูกไหมคะอยู่ที่ว่านักเรียนจะเลือกให้ใครเป็นตัวแปรต้นให้ใครเป็นตัวแปรตามนะคะ
นี้ โอเคไหมลูก เดี๋ยวคุณนุกจะเข้าไปดูแต่ละกลุ่มนะคะ โอเคเนาะ มีใครทำไม่ได้อีกไหมคะ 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 อ่ะ คุณนุกขีดขั้นแล้วนะ นักเรียนสามารถแยกย้ายประชุมแต่ละกลุ่มช่วยกันทำได้เลยลูกนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ
ไม่มีจ้า
ไม่มี โอเค ส่งตัวแทนนำเสนอนะลูกเนาะ ส่งตัวแทนนำเสนอนะคะ
ให้เวลากลุ่มละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวดูความพร้อมก่อนนะว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งพร้อมไหมนะคะเราจะไล่ไปนะลูกนะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มหกนะลูกเนาะมีทั้งหมดหกกลุ่มนะคะส่งตัวแทนนำเสนอนะคะโดยระหว่างการนำเสนอเนี่ยแชร์หน้าจอแชร์หน้าจอเป็นใช่ไหมลูกแชร์หน้าจอที่ใบกิจกรรมที่เราทำกันเมื่อวานได้เลยนะคะ
วัตถุมีค่าคงที่ แต่ระยะห่างระหว่างมวลมีค่าเพิ่มขึ้น ทำให้แรงดึงดูดระหว่างมวลมีค่าลดลง เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ว่า ถ้าระยะห่างระหว่างมวลมากขึ้น แรงดึงดูดที่กระทำต่อมวลหนึ่งและมวลสองจะน้อยลง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงค่าของระยะห่างระหว่างมวลมีผลต่อแรงดึงดูดที่กระทำต่อมวลหนึ่งและมวลสองครับ ข้อ สิบเอ็ด สรุปผลการทดลอง วัตถุสองก้อนจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเสมอ โดยแรงดึงดูดระหว่างมวลจะแปรผันตรงกับมวล แต่แปรผกผันกับระยะทาง ขอบคุณครับ
คะว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยที่นุกคุณนุกอ่านข่าวเนี่ยเขาใช้จรวดใช่ไหมลูกเนาะทำหน้าที่เป็นยานพาหนะในการเอาดาวเทียมขึ้นไปปล่อยใช่ไหมคะเนาะภารกิจของเขาคือการปล่อยดาวเทียมแล้วก็การสำรวจ
แล้วครูนุกขอถามกลับแรงดึงดูดที่โลกกระทำกับวัตถุ มีขนาดเท่ากับแรงที่วัตถุกระทำกับโลกไหม
เท่ากัน เพราะว่าเป็น action reaction
เท่ากัน เออ มัน action reaction นี่กฎข้อที่อะไรเนี่ย
สาม
สามเป็นไปตามกฎข้อที่สาม